สวัสดีค่ะพบกับช่องเกษตรคู่ครัวนะคะ วันนี้จะพามาติดตามนะคะ แล้วก็แนะนำวิธีการดูแลมันเทศนะคะ มันเทศเราปลูกไปได้สักประมาณ สิบห้า สิบห้า วันแล้วนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ว่าที่เราปลูกไป สิบห้า วันเนี่ยตอนนี้ผลเป็นอย่างไรแล้วนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ อ่านี่ไงคะมันเทศที่ปลูกลงในกระสอบนะคะอ่ามันก็จะเริ่มแตกยอดแล้วก็จะเลื้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยวิธีการปลูกในกระสอบเนี่ยคือว่ารากตรงเนี้ยมันจะโดนฝังลงไปในกระสอบแล้วตรงเนี้ยที่ข้อเนี้ยรากเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหัวของมันทีนี้ไอ้ที่มันเลื้อยไปเนี่ยนะคะ เราต้อง ตัดออกนะคะ มันไม่เหมือนปลูกในแปลงในแปลงมันก็จะมีพื้นที่กว้างนะคะ เราจำเป็นต้องตัดออกแล้วก็ที่ยอดอ่อนอย่างเงี้ยเราสามารถตัดเอาไปทำอาหารได้นะคะอ่าเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดออกเนี่ยมันก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ มันทำให้ ถ้าเราไม่ตัดออกเนี่ยสารอาหารมันก็จะไปเลี้ยงที่ยอดมันไปเรื่อยๆนะคะทำให้หัวอาจจะไม่สมบูรณ์ได้นะคะ นี้เราเอายอดอ่อนออกนะคะ แล้วก็ตัดออกให้หมดเลยค่ะ ถ้า ตัดออกอย่างนี้แล้ว นะคะ ส่วนที่เหลือตรงเนี้ยนะคะ ถ้าเรามีพื้นที่หรือมีเข่งมีกระสอบมีกระถางเราสามารถเอาไปปลูกได้ เวลาปลูกก็ม้วนเข้าแล้วก็วางในดินอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เดี๋ยวตัดออกให้หมดเลยค่ะ ที่เป็นยอดนะคะ ไม่กี่วัน มันก็แตกมาเยอะแยะเลยค่ะนะคะ มุมนี้ลูก อ่าอันนี้อันนี้ที่เลื้อยลงไปในดินก็ตัดออกนะคะ แล้วก็เอายอดอ่อนนะคะ มันจะมีรากตรงนี้ นะคะ เอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ มุมนี้ ขยายมุมนี้อ่าแล้วก็ตัดออกไปเลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ วางในที่ โดนแสงนะคะ จัดๆหน่อยนะคะ อ่า ยอดมันผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะ อ่าช่วยในระบบขับถ่ายได้ดีเลยนะคะ ดูแลแบบนี้และทำลักษณะนี้ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่มันเริ่มจะมียอด เลื้อยไปเนี่ยเราก็ตัดออกเลยนะคะ แล้วก็บำรุง ต้นโดยการเพิ่มปุ๋ยคอกลงไปนะคะ รดน้ำเช้าเย็นนะคะสามเดือนก็จะได้รับประทานกันนะคะ แล้วก็มาติดตามกันอีกทีนะคะ หลังจากที่ครบสามเดือนแล้วจะมาถ่ายให้ดูว่าหัวมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ตอนต่อไปว่าผลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ นะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องเกษตรคู่ครัวค่ะ สวัสดีค่ะ